สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ หลังจากห่างแม่น้ำมานานนะคะ วันนี้เราจะพา
อันนี้เขาใส่ใส่วันไหนเนี่ยลุง
มาดูคุณลุง ขับเจโร่แปด
ตามหลังอ่ะ
ไม่เขาใส่เมื่อไหร่
พาเที่ยวนะคะ
เขาจะมาใส่เมื่อไหร่
เดี๋ยวเราไปตามดูกัน
ไหน
เขาจะมาเขาจะมาใส่เมื่อไหร่
ยังได้อีกก็อีกชั่วโมงยังไม่เป็นไรแล่นกันมา
เอ่อตอนนี้น้ำมันกำลังลังเลนะว่าจะขึ้นหรือจะลงนะ เดี๋ยวเราลงไปในเรือเลย เพราะเดี๋ยวถ้าลงช้ากว่านี้จะขึ้นไม่ได้ อันนี้เป็นเครื่องเก่าเลย แล้วคุณลุงก็ เอามา ดูแลแล้วก็ทำให้มันวิ่ง อันนี้อันนี้สตาร์ททุกวันไหมคะ
ไหน
สตาร์ททุกวันไหมคะ
นี่ยังไม่ได้แล่นหลายวันแล้ว
อ๋อ ไม่ค่อยได้วิ่ง ส่วนมากคุณลุงก็พายเรือนะ ออกกำลัง อันนี้เป็นเรือสแตนเลสท้องแบนนะ อ่าทีเดียวทีเดียวติดเลย เดี๋ยวนะเรา เดี๋ยวเราต้องมาค้ำช่วยค้ำหน่อยนะ เราวอร์มเครื่องก่อนนะ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะ ยิ่งความเร็ว น้ำมันก็จะลงแล้ว มีพวกผักตบชวานะเดี๋ยวจะเข้าไปทานอาหารกัน โอ้ผักผักตบชวาเยอะเนอะ อายุเครื่องก็หลายสิบปีนะคะ ไม่สามารถจำได้ปีที่ชัดเจน อ่ะวนไปหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวเรากลับ เข้าบ้านเดี๋ยวไปคุยต่อ นี่ดูความคลาสสิกของเขานะ แล้วก็มีหาง นี่ เดี๋ยวรอคุณลุงไปเอาน้ำมันเติมอีกรอบ
หลายวันแล้วเป็น สิบกว่าวันแล้วมั้ง
ปกติก็ไม่ได้วิ่งทุกวันนะคะ ส่วนมากคุณลุงเขาจะใช้พายนะคะ ข้ามแม่น้ำไปฝั่งตลาด อ่า เดี๋ยวคุณลุงจะสตาร์ทเครื่องนะคะ
เดี๋ยวต้องเร่งหน่อย นี่เดี๋ยวด้านนี้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยคุณลุงนิดนึง
นี่นี่
ดันแค่นี้นะคะ
เออ
อ่า แล้ว พร้อมจะออกเรือแล้ว อันนี้หลังจากจอดเรือเรียบร้อยแล้วนะ เข้าอู่เรือผูกเชือกนะคะ ก็ ผลงานคุณลุงขับเจโร่แปดนะ ตอนนี้น้ำก็ลง สังเกตจะเห็นเลนนะคะ คลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่กับความสนุกในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ